ผีแดงจ่อโลทิ้ง โรมาโน่แฉ แมนยู เตรียมโละอูกาเต้ ในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ นักข่าวคนดังแวดวงลูกหนัง ได้ออกมายืนยันว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะปล่อยมานูเอล อูกาเต้ ในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคม หลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มน่าผิดหวัง ทั้งที่ทุ่มเงินถึง 52 ล้านปอนด์ดึงมาจากเปแอสเชโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ได้จัดการลอยแพนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์ อาทิเช่น อเลฮันโด กานาโช มาคัส แรชฟอร์ด อันโตนี เจดอน ซานโช รวมไปถึงลาสมุส ฮอยลุน และอย่างไรก็ดี ทัพผีแดงยังคงสร้างผลงานได้อย่างย่ำแย่ เนื่องจากนักเตะหลายรายโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มานูเอล อูกาเต้ ที่จ่ายบอลง่ายๆแบบผิดพลาด และด้วยผลงานที่ไม่ดีของอูกาเต้ ฟาบริซิโอ โรมาโนจึงได้ระบุไว้เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนปล่อยตัวทันทีที่ตลาดหน้าหนาวเปิดทำการ และมีหลายทีมในเซเรียอาอิตาลีสนใจดึงอูกาเต้ไปร่วมทัพ ซึ่งอย่างไรก็ดีโรมาโนยังเสริมอีกด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายขาดอูกาเต้มากกว่าการขายแบบยืมตัว และนี่ก็คือรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับว่าทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยมานูเอล อูกาเต้ในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นั่นเอง